สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเอามาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ขาหมูต้มขาหมูค่ะใส่ มีเห็ดหอมค่ะแล้วก็มีผักกาดดองแล้วก็มีบักพริกแก้มค่ะแล้วก็ตำน้ำพริกครัวอีสานมีอีก ถ้วยใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ถ้วยใหญ่เลยเดี๋ยวถ้างั้นก็ เอาใส่ถ้วยใหญ่ไปเลย นี่เอาใส่ถ้วยใหญ่ละ นี่ค่ะน้ำพริก โอ้โห แบบว่าจัดเต็มเลยค่ะมื้อนี้ มา มีข้าวนิดนึงค่ะพี่น้องแต่ว่าจะมากินแบบให้พี่น้องยั่วๆใครบอกว่าอ้วนบ่อ้วนเด้อค่ะเด้อนี่นะนี่มาแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างครัวอีสานจะจ้ำอืมพี่น้อง มา ครัวอีสานจะกินโอ้ยคืออยากมาหลายมือแล้วค่ะพี่น้อง อือหือน้ำลายไหล มา จ้ำน้ำพริกถ้วยใหญ่ๆ อืม น้อง แซ่บมาก พริก แก้มพริกเหรอ อืม อืม ผักกาดดอง ช่ำๆนุ่มมาก อือพี่น้อง ขา ขาหมู อืม ฉีกแบบว่า เมนูนี้ บ่ต้องกลัวอ้วนนะคะพี่น้อง <laughs> เฮาบ่ได้กินซุมื้อนะคะเนาะ อือหือ ข้าว แซ่บมาก เปื่อยมาก ต้มโดนโดนเติบอยู่ อือหือ ผัก ไข่ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง อยากกินแบบยั่วๆยั่วๆให้พี่น้องเบิ่ง ข้างนอกล้มๆ พริกเก็บ สดๆจากสวน วันนี้รู้สึกว่า จะลมมาก ไข่พี่น้อง ยั่วๆ พวกพริก หอมมากพี่น้อง หอมหอม พริกกะเหรี่ยงไหม น้ำจิ้มเปรี้ยวค่ะน้ำส้มอันสายชูไหม ครัวอีสานตำใส่พริกกระเทียม อืม พริกกระเทียม หอมป้อม ใส่น้ำตาลเกลือ น้ำส้มสายชู จบ แซ่บ มันต้องใช้มือพี่น้อง ซ่อนสมนะเอามาแต่ว่า มันบ่คือพี่น้อง มันไม่คือ ต้องใช้มือ โอเคค่ะเอามาให้พี่น้องเบิ้ง ยั่วๆซ้ำนี่แต่ครัวอีสานจะไปกินต่อข้าวกับบ่มันบ่พอนะคะ ข้าวก็ไม่ใช่จะพอนะจะเอาอีกนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ ต้มขาหมูยั่วๆฉ่ำๆแซ่บมากโอเคนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะทุกคนนะคะโอเคค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ